แดนสยามลา จานเกียรติแก้วจับปากกาเอามาแต้มพอแซมทาน
อืม
นิทานดาวไก่น้อยประวัตินั้นเป็นจังใด เบญจวรรณนั้นสิได้ เอามาเล่าเป็นก่อน อุ๊ย <laughs> อยากอายอยู่เด้
<laughs> บ่ต้องอายบ่ต้องอาย
อยากอายแม่ผู้คนเชียงโลก
<laughs> โอ้ยคนขี่เรือแหม
เบญจวรรณนั้นสิได้ เอามาเล่าเป็นก่อน
เอา feel มาเต็มเลย
พอได้สอนซุ่มเด็กผู้เกิดรุ่นบ่ทันหู มาฟังดูตายายเฒ่า บ้านของเราอยู่ชายป่า
โอ้
ในวันหนึ่งได้มีพระธุดงค์นั้นนา ปรากฏยังอยู่บ่ไกล สองตายายนั่นก็ได้ ตั้งใจใส่อยากทำบุญ สิเอาอย่างน้อยายใส่จังหันในตอนเช้า ไก่ของเฮานั่นเด้เท่า ฟังเสียงยายแล้วเว้าว่า ไก่ของเฮานั่นน่ะถูกยังน้อยเฮ็ดจังได้ คิดหาหยังกะบ่ได้นอกจากไก่ของเฮา เอากะเอาน้อยาย เฮ็ดใส่ง่ายจังหันพอง
โอ้
ไก่ซ้อมดูเจ้าของเว้า จิตใจเหงา ฟังคำเว้าคือเป็นตัง แม่ไก่นอนอยู่ใต้ลางปีกสองทางกอดลูกน้อยน้ำตาย้อยเฮ็ดจังได้ เอา <laughs> ตาบ่เห็นเดี๋ยว
<laughs> ขยาย
ค่ะ จิตใจเหงาฟังคำเว้าคือเป็นตางแม่ไก่นอนอยู่ใต้ลางปีกสองทางกอดลูกหน่อยน้ำตาย่อยานแต่ตาย ข้าสิหนีพระทิดใด กว่าสิใหญ่ภูมิฟ้า ต้องหูจักคุณน้อง ผู้เพิ่นเป็นคน เลี้ยง ต้องหูจักคุณน้อแม่นบ่หนีสิยอมมวย ถึงข้าวสวยมาตอง น้ำ ถึงข้าวสวยมาตองตามองดู ลูกอ่อน คิดอาวรณ์ลูกน้อยก็เลยเอิ้นให้ตื่นมา ตื่นมาสาลูกลา แม่สิสั่งจอมเพงแสงตะเวนเลี้ยงลง แม่บ่ยังเด้อนางข้าว เพื่อละสิเอามันดาเจ้า ทำอาหารตอนเช้าตู้ ลูกคำเอ้ยให้คอยดูน้องน้องเด้อเจ้าลูกผู้โต ลูกผู้น้อยก็อย่าแอวเด้อคำลูกคนโตก็คือกัน อย่าได้รังแก น้อง
อื้อฮือ
น้ำตาน้องลิ้นย่อย ลูกกะพอยน้ำตา ไหล เฮ็ดอีหยังกะบ่ได้ มี แต่ให้ดอกใส กัน ตากับยายว่านั้นพากันลูกทำอาหาร เห็น ปัญจมันดา มาเชือดคอน้อยแจงตรง ไม่เห็น
<chuckles>
ต้องมาได้ล่ำโดนแล้วนะ
อืม
มันก็เลยเป็นกดเสียงจังได๋ดอก เครื่องกับ
บ่เรา
ตื่นเต้น
บ่ได้ปล่อย
แมนค่ะมันแบบเป็นกดแมนค่ะ
บ่ได้ปล่อยเสียงเต็มที่เพราะว่าเราเวลาเรารำเราสิใส่แบบ
คือแบบล่ำโป่งกับล่ำโป่งกับล่ำแบบนี้มันบ่คือกันไหมอันนี้เขาล่ำโป่งแบบว่าเขาแบบสบายสบาย
ใส่ไมค์ อืม มันสิมีแบบมีฟีล
แมน
มีฟีลนางร้าย
แมนแล้วก็มันก็อยู่ทั้งเวทีมาล่ะอันนี้มันแบบ
อืม แม่น
จังไดล่ะ
<laughs>
นี่ล่ะคือเหตุผลหนึ่ง
บ่เคยรำใส่กล้องอืม
แม่นค่ะ บ่ใครได้อะไรแบบนี้ดอกแต่ว่ากันไล่เล่นไล่อยู่
อืม
อย่างหนึ่งก่อนล่ำเฮาก็บ่ได้ ได้มันบ่ง่ายคือเฮาเห็น
อืม
สัวสิเป็นคนมา แม่ทุกทรมาน
อันนี้บ่ทันฮอดได้ บ่ทันได้ฮอดได้ท่อง
ออกลูกมา กัดท้องแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้ติดปากคือมันยังหยุดยังอันนี้ยังหยุดแล้วก็คิดก่อนล่ำต่อว่าเออต่อว่าคำนี้มันสิวางได้
อ๋อ แสดงว่าคิดเองนำ
ค่ะ
โอ
เพราะว่าทองก่อนล่ำไปแล้วคือมันทันได้เพิ่นให้ไปอัดก่อนนะ
้
ให้กำเนิดลูกเต้า จนเฮาได้แผ่พัน
<laughs> ช่วงวักไปนี่คือ
อืมคิด
คิดก่อนล่ำ
นี่แหละคนไห้นำบทนี่แหละ
ค่ะ เป็นก่อนล่ำที่
นี่เบิ่งแหน่กล้องเขาแพนไปหาคนเบิ่งคนเบิ่งไห้แหม
เป็นเล่าประวัติหลวงพ่อเพราะว่าแม่เพิ่นเจ็บท้องออกลูกพอแต่ออกมาปุ๊บ แม่เพิ่นก็ตาย
อืม
อย่างตายไหล เสือ
อืม เบิ่งแหน่คนไห้เบิ่งแหน่โอ๊ย
ได้มันบ่ง่ายคือเฮาเห็น
อืม
สัวสิเป็นคนมา แม่ทุกทรมาน
อันนี้บ่ทันฮอดได้ บ่ทันได้ฮอดได้ท่อง
ออกลูกมา
กัดท้องแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้ติดปาก
คอยว่า
คือมันยังหยุดยังอันนี้ยังหยุดหยุดแล้วก็คิดก่อนลำต่อว่าเอิงต่อคำนี้มันสิวางได้
อ๋อ แสดงว่าคิดเองนำ
ค่ะ
โอ
เพราะว่าท่องก่อนลำไปแล้วคือมันทันได้เพิ่นให้ไปอัดก่อนนะ
้
ให้กำเนิดลูกเต่า จนเฮาได้แผ่พัน
<laughs> ช่วงวักไปนี่คือ
อืมคิด
คิดก่อนลำ
นี่แหละคนไห้นำบทนี่แหละ
ค่ะ เป็นก่อนลำที่
นี่เบิ่งแหน่กล้องเขาแพลนไปหาคนเบิ่งคนเบิ่งไห้แหม
เป็นเล่าประวัติหลวงพ่อเพราะว่าแม่เพิ่นเจ็บท้องออกลูกเพิ่นก็ออกมาปุ๊บ แม่เพิ่นก็ตาย
อืม
อย่างตายไหล เสือ
อืม
เติมทวี
เบิ่งแหน่คนไห้เบิ่งแหน่โอ๊ย
สัตว์โลกที่เฮาเห็น
อืมคลอไปด้วยอืม
เป็นหมูหมางัวควายมนุษย์มีอยู่เต็มบ้าน
อืม
ได้สืบสานวงเสือ คือผัวเมียเป็น นี่ล่ะมันจำบ่ได้แล้วก็สิบ่อยากกันนั่นนะคันมีตัวหนังสือว่ามันสิว่าไปได้ง่ายอยู่มันจำบ่ได้แหม
<chuckles> อืม
แต่ว่าสมองมันบ่รับอีหยัง
แต่ก็ตอนนี้ก็คือบ่ได้ท่องปานใดก็ยังจำได้
อันนี้บ่ได้อันนี้แม่นตะกี้น่ะยอมรับว่า
อืม
ผ่านหูหรือผ่านตารอบสองรอบจังซี้
มันจำเลย
จำได้ แม่น บัดนี้มาอยู่ประมาณจัก3ปีนี่แหละ3ปีขึ้นหลังเพราะว่าช่วงนึงพักไป3ปี พักจากวงการไป3ปี3 ปีเกือบ4ปี
อืม
ก็เลย มันอยู่บ้านซื่อๆบ่ได้บ่มีรายได้ก็เลยหวนกลับคืนมา เพราะว่าตอนนั้นลูกก็เรียนลูกนั่นลูกนี่นะ อิหยังมันก็รุมเร้าหลายๆอย่างปัญหาเนาะปัญหาในวงการจังซี้นะ
อืม อืม
คือว่าล่ะวงการมายาเนาะ
อืม
วงการมายาผู้ใดบ่เข้าไปสัมผัสไม่รู้
คนในอยากออก <chuckles> คนนอกอยากเข้า <chuckles>
<laughs>
อืม
ถ้ามีแม่แบบก็สิพอว่าไปได้อยู่จ้ะเพราะว่าแต่ให้จำจั่งซี้มันจำบ่ได้มันโดนปีอีหลีแล้วก็บ่ได้ท่องจักเทื่อหลังจากที่ว่า
อืม
อัดแล้วก็คือแล้วเลย
อืม
แล้วก็บ่ได้ท่องอีกบ่ได้เล่นจักเทื่อมีคนเรียกร้องมาให้เล่นอยู่แต่ว่าหั้นบ่ได้เล่นเพราะว่า แค่เล่าเป็นประวัติของหลวงพ่อเพิ่นน่ะนะ
อื
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็
ม
บ่ได้อยู่แล้ว เสียดายเนาะ
บ่เสียดายยังอยู่มันยังอยู่ใน
ไม่ใช่ หมายถึงว่าอยากล่ำให้เพิ่นฟัง
เอออยากแม่นเอออยากรำ
เดี๋ยวมีโอกาสเด้อ
ฝึกแล้วคันแม่นจำได้ไลฟ์สดเด้อ
ค่ะ
ไลฟ์สดเดี๋ยวข้อยสิเอาคลิปมาให้แฟนคลับได้เบิ่ง
ค่ะ
มีแบบกลอนแบบจักกลอน กลอนแบบ ลำขอนแก่นอะลองลำสวัสดีอิหยังจั่งซี้ก็ได้
อ่า
อ่าลำทักทายแฟนคลับรึว่าลำแบบ บ่ต้องโศกก็ได้อืม
ได้ค่ะก็สิพอได้อยู่
อ่า เอออันนี้พอได้ <laughs> จักหน่อย
<laughs> แต่งสิพอจบ จ้ะ อันนั้น <coughs> สบตามองสองยิ้มมันเอิบอิ่มอุราใส มองลงไปเห็นแฟนละฟังมาอ่างอ่อรอรุน ขอบพระคุณมายังทานสาธาพอกรรมการ ยังเคียงให้บอกไก่ห่าง
อืม
<laughs> สร้างเกี่ยวของแง่ๆ
<chuckles>
มันไปไม่ได้
ต่อเบิ่งต่อไม่เป็นไรค่อยๆมาไกลห่างอยากรำเป็นอยู่เดะล่ะ
เออเนาะ เป็นยังสมองมันก็บ่หลับ
ตะกี้ขึ้นจั่งใดเกาะ
ค่ะ
ขึ้นจั่งใดเกาะ
สบตามองสองยิ้มมันเอิบอิ่มอุราใส
เอาลองเว้าช้าๆเบิ่งข้อยสิลองฝึกนำ
ค่ะ
สบตามองบ่
สบตามองสองยิ้มมันเอิบอิ่มอุราใส
สบตามองเอิบอิ่ม
สองยิ้ม
ส่องยิ้มมันเอิบอิ่มอุราใส
มันเอิบอิ่มอุราใส
โอ้ยเสียงมันต้องออกมาเต็มเนาะ
แมนค่ะ
ลบเสียงบ่ได้เลย
ไม่ได้ค่ะ มันต้องเป็น
สายตาลบเสียงบ่ได้เลย
ค่ะ
อืม
มองลงไปเห็นแฟนละฟังมาอ่างอ่อรอรุน
อืม
ขอบพระคุณมายังทานสาธาพอกรรมการ ยังเชียงให้บอกไก่ห่าง
อืม
มีงานหยังกะตามสร้างเที่ยวไปหาว่าเอิญเอาลานน้อยแม่นซอยงาน
อืม
พ่อกำนันผู้ใหญ่บ้านตำรวจทานทั้งสอง ความสงบเพียงพอเพื่อรักษางานนี้ ขอให้มีสุขล้วนหญิงหรือชายอายหรือพี่ ขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจผู้บ้านสถานทานได้นั่งฟัง ในคืน นี้
ลองเอาลง ท่อนสุดท้ายจะลงลูกคอตะกี้นี่
ฮะ
เอาแบบลูกคอบ่ทันสุดคิดว่าบ่ทันสุดจะว่าสุดบ่ล่ะ
<laughs> ไม่สุดอะ
บ่สุดนะ
มันกันแบบว่ามันคล้ายๆว่ามันกดอหย่างจักอย่างไงล่ะ
บ่สุดเอาลองใหม่เบิ่งล่ะ
แม่นค่ะ <chuckles>
มันช่วงคนฟังลำนี่มักลูกคอเด้
<laughs> คือลำเพลินนี่บ่ <chuckles>
ช่วง ช่วงบ่ช่วงสุดท้ายว่าหั่นนี่นะ อยากฟังลูกคอสุดๆ
อ๋อเดี๋ยวได้ค่ะสิลงแบบใดจังสิว่าสุดเนอะ
ลงแบบสุดๆเบิ่งล่ะ
ขอบพระคุณมายังทานสถาพ่อกรรมการ ยังเชียงให้บ่ไกลห่าง มีงานหยังก็ตามสร้างเที่ยวไปหาว่าเอิญเอาลานน้อยแม่นซอยงาน พ่อกำนันผู้ใหญ่บ้านตำรวจท่า และทั้งสอง ความสงบเพียงพอเพื่อรักษางานนี้ ขอให้มีสุขล้วนหญิงหรือชายอายหรือพี่
อืม
ขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจหมู่บ้าน สถานได้นั่งชม ในคืน นี้ พอได้บ่คะ
อืมได้ได้ได้ <laughs> พอได้
<laughs> มันตื่นเต้นมันตื่นเต้น
อืม ตอนนี้เนาะพี่จีน่าก็อยู่กับพี่เบญจวรรณขวัญอุดรนะคะก็คือเป็นหมอลำเก่า ก็เก่าแห้งแล้วค่ะก็40 ปีกว่าแล้วค่ะอยู่ในวงการหมอลำเนาะ และตอนนี้ก็บ่ได้ลำบ่ได้หยังแล้วถ้ามีคนแบบว่าจ้างแบบเป็นจ็อบขึ้นไปลำบ่ได้บ่
ก็สิบ่พอได้อยู่บ่
ก็พอได้ <laughs> ก็พอได้นะ
แต่ว่าให้เวลาได้เด้อ
ต้องแจ้งมาหน่อยนะว่าเดี๋ยวพี่วันนู้นวันนี้จะให้ขึ้นไปลำเนาะแจ้งมาอย่างหน่อยก็สักประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
3-4 มื้อพวกก็คิดได้ละมั้งเพราะว่าเขามีกอลำอยู่ในหัวอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะตอนนี้มีหมอลำหลายคณะที่เขาแบบว่าหนึ่งไลฟ์สดหรือจ็อบหน้าเวทีหรือต้องการแบบหมอลำไปรวมวงรวมเล่นอย่างซี่เนี่ย
ค่ะ
ก็รับจ็อบได้ก็คือ Facebook นี้นะคะเบญจวรรณขวัญอุดรนะฮะเดี๋ยวพี่จีน่าจะขึ้น Facebook ให้ แล้วก็ติดต่อเข้าไปทักทายผู้ใดหูจักอยู่แล้วกะเข้ามาทักทายกันในแฟนเพจแล้วก็ YouTube Facebook ของคุณพี่จีน่ากับพี่วันนี่เป็นญาติกันเด้ ญาติอีหลีอีหลอนี่นะเป็นน้องพี่นางหรือเอื้อยพี่นาง
น้องค่ะ
น้องพี่นางน้องพี่นางน้องพี่นางกับเมียอ้ายนี่ล่ะ <laughs> เมียอ้าย เป็นอยู่อุดร
ค่ะ
โอ้ นี่ก็ไปอุดรอยู่บ่ดูไปหาน้องนกพงศกร
ค่ะ
ก็ไปอยู่บ่อยๆ นี่เป็นญาติกับหมอลำแท้ๆเด้นี่ เนี่ยเป็นโอกาสดีวันนี้พี่จีน่ามาหาแม่ เพิ่นมาอยู่นี่เกือบพอเดือนแล้วบ่ฮู้คันฮู้นี่จะมารบกวนบ่อยแล้ว <laughs> เอา ให้การบ้านพี่วันลำ <laughs> เผื่อมีแฟนคลับเขาสนใจอยากจะฟังอีก
ค่ะ แมนค่ะเออได้ค่ะได้ได้
เดี๋ยวจะหามาลัยออนไลน์ให้ ถ้าใครอยากจะให้พี่วันลำนะคะเตรียมมาลัยออนไลน์ไว้เลยนะคะเดี๋ยวจะขึ้น <laughs> เตรียมว่าพี่วันอาทิตย์หน้านะเดี๋ยวอยู่จะมาฟังให้พี่ลำเตรียมให้พี่วันเตรียมตัว ลำโศกนี่โศกจนค้นไห้นะฮะเตรียมมาลัยออนไลน์ไว้เลยนะคะแฟนคลับทุกคนนะคะเพราะตอนนี้พี่วันก็บ่มีงานลำหลายคณะก็ลำบาก บ่ว่าแต่ลำบากแต่หัวหน้าวงลูกวงก็ลำบากอย่างคัก นะฮะ
อยู่วงลำบากค่ะแม่
เรามีของดีเราก็จะมาปล่อยของกันนะฮะ <laughs> เพราะเดี๋ยวนี้เขาก็ลำออนไลน์กัน
ค่ะ
มาลัยก็ออนไลน์กันแล้วเดี๋ยวนี้
ค่ะ
เดี๋ยวพี่จีน่าก็จะให้แบบว่าถ้าใครอยากฟังลำแบบเต็มที่เดี๋ยววันที่ลำแบบจริงๆนะถ้าใครสนใจนะ เตรียมตัวฟังลำ แล้วก็เตรียมมาลัยออนไลน์พี่จีน่าจะแต่งหน้าทำผมให้พี่วันสวยๆ เนาะแล้วก็มานั่งลำกันสักช่วงหนึ่ง โอเคค่ะงั้นวันนี้พี่จีน่าก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณพี่วันนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะบาย
ขอบคุณค่ะ